อาหารสัตว์น้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่ออัตรารอด ผลผลิตและคุณภาพสัตว์น้ำ เนื่องจากอาหารเป็นต้นทุนส่วนใหญ่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนการเลี้ยงเชิงพาณิชย์ คุณภาพของอาหารสัตว์น้ำจึงเป็นสิ่งที่จะต้องมีการควบคุมตั้งแต่กระบวนการผลิต สูตรอาหาร ขั้นตอนการบรรจุ การจำหน่าย โดยมีการสุ่มเก็บตัวอย่างอาหารสัตว์น้ำมาตรวจคุณภาพ เพื่อให้สัตว์น้ำได้รับคุณค่าทางอาหารที่เหมาะสม เกษตรกรได้ใช้อาหารสัตว์น้ำที่มีคุณภาพดี ผู้บริโภคมีความมั่นใจได้ว่าสัตว์น้ำได้รับอาหารที่ไม่มีสารปนเปื้อน และเป็นอันตราย กรมประมงมีการควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์น้ำ ภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับผิดชอบโดย กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ ตั้งแต่กระบวนการตรวจสอบเอกสาร สถานที่ผลิตอาหารสัตว์และควบคุมคุณภาพโดยการสุ่มเก็บตัวอย่างเพื่อนำไปตรวจสอบคุณภาพ ผู้ที่ประสงค์จะผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะเพื่อขาย จะต้องยื่นขออนุญาตผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะกับกรมประมงหรือกรมปศุสัตว์ก่อน โดยอาหารสัตว์น้ำที่เป็นอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ ซึ่งกรมประมงควบคุมมี แปด ชนิดได้แก่ กบ ตะภาพน้ำ กุ้งทะเล กุ้งน้ำจืด ปลาดุก ปลาน้ำจืดกินพืช ปลาน้ำจืดกินเนื้อ และปลาทะเลกินเนื้อ ขั้นตอนการควบคุมคุณภาพการผลิตอาหารสัตว์น้ำ ประกอบด้วย สาม ขั้นตอน หนึ่ง การขอใบอนุญาตผลิต เมื่อผู้ผลิตยื่นขออนุญาตเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบเอกสารหลักฐาน ความเหมาะสมของสถานที่ผลิตและกระบวนการผลิตอาหารสัตว์น้ำ แล้วจึงดำเนินการออกใบอนุญาตผลิตให้ ใบอนุญาตผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ มีอายุ สาม ปีนับจากวันที่ออกใบอนุญาต กรณีผู้นำเข้าอาหารสัตว์น้ำให้ยื่นขอใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ โดยใบอนุญาตนำเข้ามีอายุ หนึ่ง ปีนับจากวันที่ออกใบอนุญาต สอง การขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์น้ำ ผู้ผลิตที่ได้รับใบอนุญาตผลิตแล้ว ต้องทำการยื่นเรื่องขอขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์น้ำที่จะผลิตเพื่อขายทุกสูตร เมื่อผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาการขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์น้ำแล้ว จึงจะได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ หลังจากผู้ผลิตได้รับใบอนุญาตผลิตและใบสำคัญการขึ้นทะเบียนแล้ว จึงจะสามารถผลิตอาหารสัตว์น้ำเพื่อขายได้ สาม การควบคุมคุณภาพอาหารโดยทำการสุ่มเก็บตัวอย่างที่โรงงานผลิต ร้านขายและฟาร์มหรือโรงเพาะฟัก มาทำการตรวจสอบเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบคุณภาพอาหารสัตว์น้ำ โดยตรวจสอบฉลากและสุ่มเก็บตัวอย่างอาหารสัตว์น้ำจากโรงงานผลิต ร้านขายปัจจัยการผลิตฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำและโรงเพาะฟักเพื่อส่งตัวอย่างไปตรวจสอบคุณภาพในห้องปฏิบัติการ ตัวอย่างอาหารสัตว์น้ำจะถูกตรวจสอบคุณภาพทางเคมี สารปนเปื้อนและเชื้อก่อโรคตามที่กฎหมายกำหนด ณ ห้องปฏิบัติการที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า สองพันสิบเจ็ด หากพบว่าอาหารสัตว์น้ำมีคุณภาพไม่ตรงตามที่กำหนดจะดำเนินการแจ้งให้ผู้ผลิตปรับปรุงแก้ไขให้สอดคล้องตามที่กฎหมายกำหนด นอกจากนี้ผู้ผลิตอาหารสัตว์น้ำยังมีการจัดทำระบบประกันคุณภาพอาหารสัตว์ได้แก่ระบบ จี เอ็ม พี หรือระบบการจัดการด้านสุขลักษณะที่ดีในสถานประกอบการ เพื่อควบคุมสุขลักษณะในการผลิตอาหารสัตว์น้ำ และระบบ เอช เอ ซี ซี พี หรือระบบการจัดการด้านการวิเคราะห์อันตรายและจุดวิกฤตที่ต้องควบคุม เพื่อควบคุมและป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในทุกขั้นตอนของการผลิตอาหารสัตว์น้ำซึ่งขอรับการรับรองระบบจากกรมประมง เกษตรกรและผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้ว่า อาหารสัตว์น้ำที่ผลิตในประเทศไทย มีคุณภาพ ได้มาตรฐานปลอดภัยต่อสัตว์น้ำและผู้บริโภค หากพบอาหารสัตว์น้ำที่ไม่มีทะเบียน หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาหารสัตว์น้ำสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มวิจัยและควบคุมคุณภาพการผลิตอาหารสัตว์น้ำ กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ กรมประมง